แม่คำเอ๋ยแม่น้อยปตุมตีวิตตีนัก ตาห้องละอ้อเทพเทวดาศักดิ์สิทธิ์สวรรค์จง
Okay, welcome everybody. And while we wait for the monk, I believe it's the right opportunity now for one or two of you to say a few words. So I believe his coach is going to speak and then followed by Giles. So if you'd like to just come forward and say what you have to say. Thank you.
ขอแสดงความเสียใจในวันที่เธอจากไปในร่างอันไร้วิญญาณ
Is the foundation, the Zico Foundation here as well, and he, on behalf of the Thai and family from Thailand. So I would like to perform the chanting, Matika chanting here at the crematorium, not far from his school. And lots of people would like to see what's going on, and we try our best to do the best of the chanting according to Thai culture. The life, it as it is, come and go. We cannot predict one should go first, young or old. It can be anybody. You cannot count. You have to live until a certain age to be able before you leave the world. So you can live any time. Sometimes you like to live before. Sometimes you decide to live. Sometimes you don't want to be. Sometimes you like to live longer. But it doesn't matter. You don't want to live or you want to live, the life will be. ญาติโยมสาธุชนทุกท่านวันนี้คณะสงฆ์จากวัดพุทธประทีปกรุงลอนดอน และวัดมหาธาตุจะได้สวดมาติกา ให้กับ ผู้วายชนก็คือน้องดอม ซึ่งเราท่านทั้งหลายได้ รู้จักดีเมื่อหลายปีแล้วว่าน้องดอมใช้ชีวิตอยู่ใน ถ้ำเพราะว่าสถานการณ์ตอนนั้นทั่วโลกก็ต้องการช่วยเหลือ แล้วในที่สุดก็สามารถออกมาได้ แต่ขณะเดียวกันก็เป็นคนเดียวที่มีความฝันที่จะเดินทางไปท่องโลกซึ่งขณะนี้น้องก็มาถึงที่ประเทศอังกฤษแล้ว ก็พอมาถึงเรียบร้อยก็ปรากฏว่าความ ที่เราไม่คาดความสิ่งที่เราไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นที่ น้องเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ซึ่งการเสียชีวิตนั้นทุกคนก็แสดงความเสียใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ญาติคือ พี่น้องรวมถึงคนในจังหวัดเชียงราย ทุกคนก็รู้จักว่า เป็นคนที่มี ความฝันที่ดีกว่าใครทั้งหมดมีโอกาสกว่าใครทั้งหมดแต่เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วน้องก็ได้ สละชีวิตโดยที่ตัวเองยังน้อยอยู่เสียชีวิตแต่ยังน้อยเราก็แสดงความเสียใจ วันนี้พระสงฆ์ก็จะได้สวดมาติกา ในช่วงสุดท้ายก่อนที่จะฌาปนกิจศพ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงรำลึกถึงผู้ที่วายชน ว่าการเสียชีวิตของคนที่วัย 17 ปี เมื่อเสียชีวิตแล้วเราเรียนรู้จากการเสียชีวิตของผู้วายชนนี้เป็นอย่างไร คนเราเกิดมาแล้วต้องตายแต่ในขณะเดียวกันบางคนก็อยากจะตายตอนที่อายุยังน้อยยังมากอายุสูงอายุต่ำไม่เป็นไรเราก็มีดอกไม้นะเนี่ยทุกคนอย่าให้ดอกไม้สำหรับเป็นดอกเขาเรียกว่า ดอกไม้จันทร์เป็นการ แสดงความอาลัยครั้งสุดท้าย วันนี้ก็ขอให้ท่านทุกคนก็ได้มีดอกพวง ดอกไม้จันทร์แล้วก็มอบให้ทุกคนแล้วก็พระสงฆ์ก็จะได้สวดมาติกา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตา มาดุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอดุขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนาวิปากธรรมธรรมาอุปาเทนุปาทานิยธรรมาอนุปาเทนุปาทานิยธรรมาอนุปาเท นุปาทานิยาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสาสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจาราธรรมาอวิตากวิจารมัตตาธรรมาอวิตากาวิจาราธรรมาปิติสหคตา มาสุขสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาดาสเนนปหาตาภาธรรมา วนายปหาตาภเหตุกาธรรมาภาวนายปหาตาภเหตุกาธรรมาเนวดาสเนนภาวนายปหาตาภเหตุกาธรรมาอาจยคามิโนธรรมาอปยยคามิโนธรรมาเนวาจยคามิโนนาปจยคามิโนธรรมเสขาธัมมาอเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมาปริตาธัมมามหาคตาธัมมาอัปปมานาธัมมาปริตารัมมนาธัมมามหาคตารัมมนาธัมมาอัปปมานารัมมนาธัมมาอินาธัมมา ชิมาธัมมาปณิตาธัมมาเมชาตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมามาคารัมมนาธัมมามาคเหตุกาธัมมามาติปติโนธัมมาอุปันนาธัมมาอุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอติตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุปันนารัมมนาธัมมา ตาตาธัมมาปหิทาธัมมาอาจัตตปหิทาธัมมาอาจตารัมมนาธัมมาปหิทารัมมนาธัมมาอาจตปหิทารัมมนาธัมมาสนิทาน
สนะสา
ปฏิฆา
ธัมมา
อนิทาสนาสาปฏิฆาธัมมาอนิทาสนาปฏิฆาธัมมาเหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมานันตรปัจจโย
สหชา
ตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโย
อาเสวนปัจจโย
กัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมรรคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิป
ปโยตปัจ
จโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย ขอเชิญท่านที่ ท่านทูตได้เป็นประธาน Can you please bring the robe to present to the ambassador, please? Yeah. ขอเชิญคุณโก้เชิญ เป็น ขอเชิญท่านทูตเชิญพรเชิญมาทำพิธีปิดผ้าม่าน So on behalf of the Thai community, the Sangha, and also the foundation, including the Thai community in England, we would like to say goodbye by the venerable monks and also representative of the Thai embassy, คุณ ธานี ทองภักดี going to close the curtain along with คุณ Chico with the foundation who sent the boy to this country.
อายุสุขอายุน้องไปไหนเนาะ
หลังจากเราทำพิธีทางอังกฤษแล้วอะค่ะ เราก็รออัฐิน้องกลับมาถึงเมืองไทยค่ะ ถ้ามาถึงเมืองไทยก็ จะไปทำพิธีที่วัดพระธาตุดอยเวาที่น้องเคยบวชเนนค่ะ เราก็ ต้องอยู่กับความจริงไว้อะค่ะ แบบ ต้องอยู่กับความจริงแล้วก็ ใช้ชีวิตแบบปกติของเราอะค่ะ มันก็ เหมือนเรายังฝันอยู่อะค่ะ มันก็ยังเหมือน
เขาจะยังอยู่กับเราตลอดเนาะ
มันยังใหม่อยู่ ค่ะ เหมือนเขายัง เราก็คิดว่าเขาไป มาวันเว้นวันอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดอย่างนี้เอาค่ะ แม่ก็อยากจะบอกน้องดอม ตั้งแต่ น้องดอม เล็กๆแล้วน้องดอมอ่ะเป็นลูกที่แม่ภูมิใจ แม่ก็บอกแล้ว น้องดอม น่ารักที่สุด ตอนที่น้องดอมเป็นคน น้องดอมก็ไม่เคยทำให้แม่กับย่า กับพี่ๆเขาเดือดเนื้อร้อนใจอะไร ตอนนี้น้องดอม ไปอยู่อีกภพหนึ่ง น้องดอมก็ไม่ต้องเป็นห่วงพวกแม่ พวกพี่ พวกย่า พ่อ น้องดอมไม่ต้องห่วง คนทางนี้จะดูแลกัน จะรักกันเยอะๆ น้องดอมไม่ต้องห่วงนะ ถึงคนที่ รู้จักน้องดอมค่ะ แล้วก็คนที่รักน้องดอม แม่กับครอบครัวก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลย คนที่จะมาทำบุญร่วมงานก็
รอติดตามข่าว
รอดูนะคะว่าน้องจะมาถึงเมื่อไหร่
ว่า
แล้วก็มาร่วมส่งใจให้น้อง ไปเป็นเทวดาค่ะ น้องดอมแกก็ตั้งแต่เป็นเด็กอะค่ะ ถึงจะ เหนื่อยจะไข้จะอะไร แต่ก็เป็นเด็กที่มีวินัยในการซ้อมค่ะ แกจะเป็นคนที่เชื่อฟังโค้ชค่ะ แล้วก็ ถึงนอนตื่นสายอะไร แต่วินัยการซ้อมก็ ต้อง ไม่เคยขาดอะค่ะ แล้วก็เขาก็มุ่งมั่น ใฝ่ฝันจะไปทางนี้ เขาก็ ทำของเขาให้ของเขาดีอะค่ะ
ชอบออกกำลังกาย
ค่ะ
ปั่นจักรยาน ทางเรียบก็มีอีกคันหนึ่ง ทางภูเขาก็อีกคันหนึ่ง แล้วก็ถ้าไม่ปั่นจักรยานก็จะซ้อมบอล ทุกเช้าทุกเย็นเลย ถ้าไม่ได้ไปโรงเรียน ถ้าไปโรงเรียนกลับก็เขาจะไม่เว้นเลยน้องดอม เขาจะรักเรื่อง กีฬาฟุตบอลมาก ไม่ว่าปั่นจักรยาน ไม่ว่าฟุตบอล เขาไม่เคยขัดข้องเลย เขาจะ ฝนตกแดดออกยังไงเขาก็ต้องไปอะค่ะ ความใฝ่ฝันของเขา เขาถึงได้ไปถึงอังกฤษนั่นแหละค่ะ
ไม่เคยทำให้ใครเดือดเนื้อร้อนใจ
ไม่ทำเลยค่ะ เขาไม่ทำเลยค่ะ
เป็นเด็กที่น่ารัก
ค่ะ เป็นเด็กที่น่ารัก คนทั้งบ้าน ในบ้านนี้ก็เขามีสี่พี่น้องก็ไม่เคยทะเลาะกัน เขาจะรักกันมาก ค่ะ
และน้องก็เป็นน้องคนเล็กด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนก็จะเอ็นดู
ใช่ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ขนาดตอนเล็กๆเนาะ กลับมาดึกพี่โค้ชนกก็ยังรู้ว่าพี่ชายเขาก็ยังรอเปิดประตูให้ทุกวันไปซ้อมไปอะไร กลับมาดึกก็ รอกัน ไม่เคยเกี่ยงให้พ่อแม่เป็นคนมาเปิดประตูไม่เคย
ทั้ง
รอเปิดให้น้องเอง
สี่คนรักกัน
รักกันค่ะรักกัน
ก็ครับ
ค่ะ
ครับก็น้องเขามาอยู่กับผมตอนที่ยัง เป็นเด็กเล็กครับอายุเพิ่งจะ 8-9 ขวบ ก็ เป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็ แสดงความมุ่งมั่นตั้งใจออกมาตั้งแต่ณครั้งแรกที่เราได้พบเจอน้องเลยครับ เป็นแบบอย่างของน้องๆเจนหลังที่ กำลัง มาฝึกซ้อมอยู่ครับ น้องดอมนี่ถือว่าเป็นรุ่นแรกเลยที่ผม เริ่มก่อตั้งทำทีมฟุตบอลขึ้นมา ทีมเล็กๆก็จะมีน้องดอมแล้วก็กลุ่มเพื่อนน้องดอมอีกประมาณ10 กว่าคนนะครับ ครับถือว่าเป็นความภูมิใจมากครับภูมิใจมากเลยใช้คำว่าภูมิใจมากได้เลยครับเพราะว่า น้องเขาก็ ไปตามเส้นทางที่น้องเขาใฝ่ฝันแล้วก็ไปด้วยความสามารถนะครับไม่ว่าจะไป จากหมูป่าไปวชิราลัยจากวชิราลัยไป อังกฤษก็ไปด้วยความสามารถครับด้วยความมุ่งมั่นและด้วยความขยันแล้วก็ด้วยความทุ่มเทครับ